อนนะ ก่อนที่จะพูดอะไรอะฟ้าขอเตือนนะคะ
หมายถึงใครอะผมเหรอ
ไม่ใช่ตัวแม่ฟ้าเนี่ยคือหยุดได้แล้วเขาทำอย่างเงี้ยมานานเป็นปีแล้ว
หรือใคร เออ
แล้วฟ้าก็ไม่เคยได้
ทำยังไง
เนี่ยค่ะ ด่าฟ้าแล้วก็อัดคลิปอย่างเงี้ย อัดคลิปแล้วก็เอาไปให้ไอ้ห้องมิติที่ไม่เป็นคดีกับฟ้าเนี่ย ที่ฟ้าแจ้งความดำเนินคดีที่ปลอมโปรไฟล์ฟ้าเอาไปหมิ่นเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วแม่เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในห้องนั้น อืม ด่าทอฟ้า
แม่เล่นเป็นด้วยเหรอ เฟซบุ๊ก
ก็ก็ก็คงเป็นนะคะเพราะฟ้าก็เห็น
แม่เล่น เฟซบุ๊กเป็นไหม แม่
เป็นค่ะ
เป็นใช่ไหมแล้วแม่เขาไปอยู่ในห้องนั้นไปด่าฟ้าจริงไหม
ถ้าเขาไม่พูดอะไรขึ้นมาแม่ก็ไม่ด่าค่ะเพราะแม่อ่านดูแล้วมันมีแต่ด่าแม่ทั้งนั้นเลยแม่ก็เลยต้อง
เขาไปด่าแม่เหรอ
ต้อง จ้า
เขาไปด่าแม่ว่าอะไร
อ่าเขาให้ให้ให้เพื่อนเขาเอามาด่าค่ะ
เพื่อนเขาคือใคร
ด่าอีปุ๋ยค่ะ
อุ้ยอีปุ๋ย
อ่าบอกเลยอีปุ๋ย
เออทำไมครับแม่
อ่า ให้มาด่าว่าอีแก่อีแก้วเอ่อเป็นแม่ มึงมาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้เขาก็ด่าสารพัดเนี่ยหยาบๆที่เสียหาย
แล้วแม่มั่นใจได้ไงว่าเขาให้คนชื่อปุ๋ยไปด่าปุ๋ยอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้
อ่าแล้วก็ตัวตัวฟ้าเองนะคะเขาบอกว่าพี่ปุ๋ยด่าอีกด่าอีกโอ้ด่าเยอะๆแล้วมีการตบมือด้วยนะคะ
เอาแล้ว เอาแล้วแม่แม่เห็นแม่เห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะด่าอีกด่าอีกทีนี้คนข้างบ้านเขาบอกเออยังไงก็ลูกอ้าวจะมาลูกไงเอาพี่พี่ลองเปิดเอดูดูเอเนี่ยเนี่ยพอเขาเปิดเห็นโอ้โหมันโม่อย่างนี้มันไม่ใช่ลูกแล้วไม่ใช่แล้วเออพอเลยตัดได้ตัดไปเลยอย่างนี้คนข้างบ้านเขามาอยู่ใหม่อ่ะ
อ่ะโอเคไปให้คนชื่ออีปุ๋ยไปด่าแม่หรือเปล่า
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง
อ้าวแล้วเขาบอกแม่เขาเห็นคาตานะ
ไม่จริงเลย ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะฟ้าเงียบนะ ฟ้าไม่เคยออกไปตอบโต้แม่สักสักคำเลย
ฮะ
เฉยมาโดยตลอด แล้วฟ้าก็โดนเนี่ย แม่กระทำแบบเนี้ย แม่แม่คิดให้ดีนะ แม่คิดให้ดีนะ อย่าทำอะไรที่แบบว่าคิดทำไปแล้วเพื่อความสะใจแล้วมาทำร้ายลูกแบบนี้ อย่างน้อยเนี่ย แม่ก็เป็นแม่ และที่ผ่านมาแล้วเก่งก็ไม่ได้มาขออนุญาตใช้ชื่อเดิมนะคะ
อ่าใช่เดิม
ที่ผ่านมาเนี่ยเก่งก็ไม่ได้ตอบโต้แม่ เพราะถือว่าแม่เป็นแม่แต่ว่าแม่ไปพาดพิงคนอื่นที่ไม่ใช่เก่งอะนะคะ
อืม อ่าฮะ
อ่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่งเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ย
อืม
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 เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนกลุ่มเนี้ยเขาไม่เห็นแก่เก่งนะแม่ เขาฟ้องแม่แล้วนะ
อืม
อ่าแม่หยุดได้แล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปว่าแม่
นะคะ
แล้วใครโกหกกันแน่
ไม่ดี
แม่หยุดเถอะ
ของเห็นเห็นเห็นกับตาเห็นเห็นหมดทุกอย่างไม่ใช่โง่ไม่ใช่ควายคน
เอาหลักฐานมาแม่
ก็ต้องมาโกหกฮะ
ฮะ
หลักฐานมี
อืม
คือคือ
ไหมเดี๋ยวจะให้
คือแม่เห็นว่าเขานั่งอยู่ข้างๆใช่ไหม
ฮะใช่เสียงออกค่ะเสียงออกแล้วเขาก็ตบมือเห็นแต่มือค่ะ
แม่เห็นว่าเขานั่งอยู่ข้างๆเห็นแต่มือแต่ไม่เห็นหน้าเขา
พูดนะเรื่องจริงไหมค่ะ
เห็นเสียงได้ยินเสียงเขาไหม
แล้ว อ่าช้า
ได้ยินเสียงเขาไหม
ได้ยินเสียงค่ะพี่ปุ๋ยพูดอีกพูดอีกพูดเยอะๆด่าเยอะๆ
เสียงคุณป่ะ
แต่คนเราอ่ะเขาไม่รับความจริงหรอกค่ะบอกได้เลยว่าเขาไม่รับความจริงเขาโกหกมาตลอดเลย
อ่า
เขาโกหกอย่างเดียวโกหกทุกอย่างอันนั้นทำก็ว่าไม่ทำสร้างภาพสร้างเป็นผู้ดีเป็นหน้าตาสวยเป็นผู้ดีมันไม่ใช่
เขาโกหกอะไร อ่า
อ่า
แม่ผมผมถามแม่อย่างนี้ณวันนี้การที่เราออกมานั่งทะเลาะกันผ่านสื่อผ่านรายการเงี้ยมัน มันไม่ดูเป็นการเหมือนแบบ ขอโทษนะแม่สาวใจให้กากินเหรอหรือยังไง แม่แม่มองไงครับเรื่องนี้
มันก็ใช่ค่ะแต่เวลาเขามาออกสื่อว่าแม่แล้วเขาบอกว่าเขามาส่งมาเสียมันไม่ใช่เขามันไม่จริง
อ่า คือเอางี้ที่แม่โกรธทุกวันนี้คือหมายความว่าทางฟ้าเนี่ยเขามาพูดก่อนถ้าฟ้าหยุดแม่ก็หยุดว่างั้น
จ้ะ ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะ สุดท้ายแล้วตอนนี้แม่ยอมลงมานั่งตรงนี้แล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยบอกขอไม่เจอเลยไม่อยากจะนั่งด้วย ถูกไหมครับทำไมถึงไม่อยากจะเจอฟ้า
ไม่อยากจะเจอกลัวเขาจะปี๊ดใส่
เขาไม่เขาบอกกลัวปี๊ดเขาคุณมีอารมณ์แรงเหรอ
ไม่หรอกแกก็คิดไปเองนั่นแหละ
จริงเหรอ
ค่ะ
เอาแล้วกรณีที่ว่าแม่กลัวเขาตีลูกเขาตีหลานนะเขาตีจริงเหรอ
ตีค่ะตีจริง
เหรออยากจะให้เขาหยุดตีลูกเหรอ
ค่ะเขาก็เป็นเวลาเขาขึ้นเขาก็ตีเวลาเขานั่นเขาก็ลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้เวลาเขาก็ตีเออ
ตอนไหนที่ตีอายุตอนปัจจุบันหรือในอดีต
ไม่มานี่แล้วเออตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่ไปเปิดร้านแล้ว
กี่ปีแล้ว
โอ้สามปีแล้วมั้งสี่ปีแล้วล่ะ
ทุกวันนี้ยังตีอยู่ไหมหรือ
ไม่
ไม่
อันนี้ไม่เห็นเขาตอนนี้เขาแยกมาแล้วไม่เห็นแล้วว่าเขาตีหรือไม่ตีแต่ตีแต่ตีพ่อเขาก็อยู่ตาก็อยู่ทางนี้ก็อยู่ก็บอกว่าอย่าตีอย่าตี
ครับ
อ่าแล้วเขาก็ตี
อีกกรณีหนึ่งอันนี้ขอโทษนะผมถามแบบตรงไปตรงมานะฮะอย่าอย่าว่ากันนะ
ค่ะ
คือผมจริงๆอะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ลูกกับแม่เนี่ยต้องมานั่งเอ่อทะเลาะกันหรืออะไรกันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันปรับความเข้าใจกันได้ผมว่ามันก็ก็ควรจะต้องเป็นเรื่องที่ดีถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยก่อนไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าพอดีมันเป็นประเด็นที่เป็น
ค่ะ
เป็นประเด็นในสังคมอ่ะเขาพูดกันเยอะนะฮะ
ค่ะ
อย่างกรณีเนี่ยฮะลูกของคุณฟ้าเอง นะครับ
ค่ะ
ที่เขาบอกไปให้ครูเมตตาเลี้ยงเนี่ย ทางครูปรีชาเลี้ยงเนี่ยจริงหรือเปล่าตั้งแต่เด็กๆ
เขาก็มารับไปเที่ยวไปส่งไปอย่างนี้เขาไม่ได้เอาไปอยู่เลย
อ่า
จะไม่ได้เอาไปอยู่เลยคือว่าอย่าง
แต่เอาไปเอาไปอยู่ดูแลจริง
ใช่ค่ะ
ไปเลี้ยงจริงแต่ก็ไปไปมามา
ใช่ใช่ไปไปมามาเขาไม่ได้แบบโรงเรียนปิดเทอมเขาก็มารับน้องจีนไป
อ่า
แล้วเขาก็เอามาส่ง
อ่า ครับ
อ่าบางครั้งก็แต่ก่อนนี้น้องจีนไปอยู่ที่แก่งคอยด้วยเขาบอกกับแม่เอยายแก้วเอา